โอ้ย เด้อผู้บ่าว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับ
เธอรอเบิ่งบ่อยผู้พังเบิ่ง
นุชน้อยนำโชคอีกแล้วนะคะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันโค้งสุดท้ายของคุณยายไล30ค่ะท่านผู้ชม แตกมา4งวดค่ะแสนแตกค่ะท่านผู้ชมถืกกันเบิดบ้านค่ะงวดนี้โค้งสุดท้ายของคุณยายไลเป็นงวดที่5เพิ่นว่าเจ้าที่เจ้าทางสิให้3โตตรงๆค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ เรื่องราวความฝันของคุณยายไลนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใด คุณยายไลสิให้โค้งสุดท้ายโตเด็ดโตดีโตใดนั้น นุชน้อยนำโชคก็อยู่กับคุณยายไลล่ะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไลพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะ คุณยายไลค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชม มาติดตามโค้งสุดท้ายของคุณยายไลเนาะค่ะได้ยินว่าคุณยายไลนี่ฝันดี ว่างวดนี้สิให้สามตัวตรงๆก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่ มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไลเป็นงวดนี้เป็นงวดที่ห้าเนาะค่ะ คุณยาย
จ้า
ค่ะ คุณยายฝันจั่งใดก็เว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
โอ้เมื่อคืนบ่
ค่ะ
โอ้ยแม่ก็ฝันเด้อแม่ฝันว่าลูกน้อยสองคน นอนเฮียงกันอองซอง
ค่ะ
เออ คงที่ท่าไหนแม่เดียวไหนนี่ไหน
ค่ะ
เออบ้านนี้ไปแล้วบ้านนี้จะว่าไงอะบ้านถามมากี้อะแม่แปลว่าไงจังไง
อัน
ถามแม่
ลูกเขาเอาลูกมาให้
ลูกข้างงอมงอมลูกพายมันสิวันนี้ลูกพายก็เลี้ยงมาเถอะคนว่า
ค่ะ
ลูกพายก็เลี้ยงมาเถอะ
ลูกน้อยเนาะ
ลูกน้อยเนาะ
ลูกน้อยสองคน
ลูกน้อยสองคน
เออบ้านนี้แม่มักตัวไหนบัดนี้
น้อย ก็เลยไปเลยสามตัวสามตัวก็211ลูก
211
จ้า บางหนึ่งแล้วก็สองคนก็งึงงึงไงลูกแม่จะเอาสองใส่ก็บางเนี่ยเสียสามตัวแม่เอาสองไงลูก
21 สองเลยมาจะใส่คุณยายมาจะใส่
ลูกสองคนหนึ่งเดีแล้วก็สองคนหนึ่งเดี
สองคน สองคนตีเป็นสอง
เออบางทีก็สองคนก็งึงงึงดิ
ค่ะก็เป็นหนึ่งหนึ่งเนาะ
ก็ไม่แข่งตัว
ค่ะสองตัวคุณยายสิตัดจังไร
เอา 11เขาเรียกสามตัวเอาใส่22 211 12ก็ได้
แม่นผู้เก่าผู้ใหญ่ๆเอามาให้อยู่บ่คะคุณยาย
เอามันคือเก่านั่นล่ะคือเก่านั่นล่ะ
ผู้ใหญ่ๆเนาะเอาเด็กน้อยมาให้
แล้วง่อยข้างข้างเข้าไปเงี้ยเงี้ยกันยังซอง
ผู้ที่คุณยายฝันเห็นผู้ชายผู้เก่าเอาจักหน่อยมาถิ่มให้คุณยายบ่ค่ะ
จ้า ถึงมาตัว
มาถิ้มไว้เรือนบ่คะคุณยาย
จักเฮือนเฮือนแม่ก็บ่ฮู้แต่ความพันแม่แต่ว่า
อ๋อค่ะ
คือยังไงเอาลูกมาสิพอแล้วว่าพอเฮือนเท่านี่
ค่ะ
หายเอาลูกเล็กหน่อยเล็กเล็กเล็กหน่อยมาถึงวันนี้พาก็เรียกก็เถอะลูกอีพ่อลูกสาววะ
ค่ะ
เลี้ยงมาเถอะพ่อ เราก็เลี้ยง
ค่ะ
เลี้ยงมันอยู่กันหน่อยสองคนเนาะ
ค่ะ ได้เลี้ยงเอาอยู่เนาะค่ะคุณยาย
คันสองโตคุณยายมักจังได
ว่าตามมาก็ 11 12แล้วเนาะ
ออกจาก11นะคะ
สองก็ได้หนึ่งหนึ่งก็ได้ คือสองก็ได้
12ก็ได้
เงงงเพราะว่ากันหน่อยสองคน10 12 13อะไรก็ไปเลยแต่แม่ไงใจสิก็ กำทั้งมังงอ
ค่ะ
92ลืมลูกเด้อ92แม่92นี่ลืมเพราะว่าแม่นิ่ง
เน้น892เนาะค่ะ92 892 92นี่คุณยาย เน้นนี่เป็นตัวเลขมาจากไสคะ
ห่วยก็ความพันกูวะ
ความฝันเนาะ
แม่สิแปลง
คุณยาย คุณยายฝันต่อกันมื้อนี้
มันพันต่อกันต่อกันแล้วมึงโตมาเอานี่ ก็สิบอกว่า892นี่สิบอกให้ฟังผู้บ่าวเก่า เก่ากับเก่า สิมาอันเพิ่นมาเนี่ยเพราะว่ามัน แม่พันสิเสือมันเป็น8นะก็แม่สิเอาใส่
ค่ะ
ค่ะ
892
ค่ะ
892เน้นเลยแม่นบ่คะคุณยาย
892
แม่นี่ตัวนี้เพราะว่าแม่เสือคุ้มพันแม่
ค่ะ
ผู้บ่าวเก่าเก่ากับเก่า
ค่ะ
เป็น8ก็ได้9 8ก็ได้ลูก
ค่ะ
ค่ะ
892นี่แม่นิ่นตัวนี้เด้อ
วิกที่หายายหญิงสามเนาะค่ะสามโตแม่นบ่ค่ะ
92 3ตัวเลย
วิกที่หายายหญิงสาม892
เน้นเลย
หนึ่งบ่ค่ะ
เน้นเพราะมันอยู่เลยดิ เอาฝันว่าเห็นหน่อยแล้วสุดแปรเด้อ ฝันเห็นหน่อยสองคนอาจจะเป็นสองก็ได้ได้
ค่ะ
เป็นสอง
แม่ ก็สองก็ได้ตัวแต่หน่อยสองคน2
ค่ะ
1 1ก็ได้1 2 2ก็ได้ได้ล่ะมันแปลได้หลายอย่างเลย
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทาง
เมื่อไรตัวลูก
ความฝัน ของคุณยายค่ะ
หานี่ ก็สิหานี่592มันคือเก่า แหก็หา อะไรยังอ่ะ
แหหา
แหหาตัว
เป็นความฝันชุดเก่าของคุณยายเนาะค่ะ
เก่าแล้วแม่สิม8ธรรมดาสิ8 8 5 9ก็ได้แม่นบ่
ค่ะ
บ่ได้แม่เปลี่ยนใหม่เฮือนหลังหน่อย
ค่ะ
เฮือนหลังหน่อย
มาเอา งวดก่อนเนาะ มันเป็น
คลิปก่อนหน้านี้
คลิปก่อนหน้านี้เนาะ
สิบก่อนนะ
คุณยายบ่ถิ่มแม่นบ่ค่ะ
บ่ทิม เฮือนนี่มันเป็นหาเฮือนเก่าเฮือนหลังน้อย
ค่ะ
แม่เอาสองแม่เอาสองใส่ตัว
ค่ะ
เฮือนก็หาเก่าก็เก่า
ค่ะ
เฮือนหลังน้อยๆสองแม่ก็บอกว่า2 5 9 2ก็ได้ลูก
ค่ะ
เฮ้ย ไปลอยบ่ลูกสุดนี่
สามคักๆบ่ค่ะ
อย่ากลัว
งวดที่ห้านี่สามตัว
งวดที่หายายนิ่นสามค่ะ
ให้สามตัวสุกอนบ่ได้เคยให้สามตัวเด้อ
ให้แต่สองเนาะค่ะ
ให้แต่สองบาทนี้เพิ่นสิให้อยู่บ่จักเลยแม่ก็นั่งหัวพุ่งเนาะ
ขนคิงลุกบ่คะคุณยาย
โอ้ย หัวแม่เป็นตังเป็นตัง
อ๋อ
นอนบ่หลับมา 3-4คืน แม่ก็เลยให้พ่อใหญ่กันข้อให้เนาะ
ค่ะ
เขาก็ออกมาเช้าเลย แม่นอนมาหลับแล้วคิดเห็นแต่เลขเจอเบอร์
ค่ะ ค่ะ
แม่ว่านะ
ค่ะ
จักจังไงเลยลูกเอ้ย แม่ก็บ่ฮู้ละ
งวดที่มาคุณยายก็นิ่นสามตัวค่ะ
แม่ก็บอกว่าครั้งที่หาเยาะจะตัวอย่าจมเลือจะที่จะทางอุยาตายาอย่าเสียสื่อเสียเสียง ดังที่เสียปังห้องน้ำแยงเสียหลายกว่าเก่าแม่ก็บอกเพิ่นบอกเบิดไงเมื่อวานเมื่อคืนเมื่อวานแม่เมื่อวานคุยงานแม่ก็บอกจะที่จะสร้างไหน
ค่ะ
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 แม่ไม่ยุ่งหรอก
ค่ะ
ม่วงเนี่ย ขอให้ลูกให้หลานร่ำรวยไปหนาเด้อแม่ก็บอกเบิดทุกสิ่งทุกอย่างมาฝันเห็นเด็กหน่อยเชียวว่ามันแปลกตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ฝันเด็กหน่อยสองคนแล้ว จะไปแปลตรงนี้เนาะแต่ว่าพันเห็นหน่อยคนเงินแม่ได้
ขนเงินบ่ค่ะ
คนเงินตามลูกที่ส่งเงินส่งทองมาคันเห็นเล็กๆหน่อยแม่ได้เงินเลย
ค่ะ
บ่ผู้หนึงก็ส่งมาบ่ผู้หนึงก็ส่งมาเลย
อันนี้ฝันเห็นเล็กน้อย เขาเอามาให้เลี้ยงพร้อมเนาะค่ะ
เออเพิ่นว่ามันคันอยู่ลูกสาว พอว่า พาเด็กหน่อยตัวไหนมาถิ่มนี่คอรอแคแลแล้ววะพอเลี้ยงเงินเฮาน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งลูกสาวเพิ่นว่าหุ้ย เอาไผเอามากก็เสียงแล้วอีพ่อ ลูกสาววะ
ค่ะ
เออ เป็นเด็กหน่อยสองคน
ถ้าฝันจั่งซี้คุณยายมั่นใจบ่ว่าคุณยายสิได้เงินค่ะ
โอ้ก็ได้เงินเลยเนาะ
ค่ะ
เขาพูดนึงพูดนึงล่ะพังส่งมาให้แม่
ค่ะ
คัน ไกลก็สร้างก็ได้พันที่หนึ่งหน่อยแม่ได้เงิน
ค่ะ
ส่งหันได้แม่ก็พันที่หนึ่งหน่อยเท่าละ
ตัวเน้นของคุณยายเบิ่งคุณยายมักนี่ก็
892
892ค่ะ บาดนี้ คุณยายกัน
กันตัว
คุณยายสิเอาตัวใดกันค่ะ ตัวที่ยายมักรองลงมานะ
ตัวกันบ่
ค่ะ
211กันมึงซะ
211
592นั่นมันก็เขาเรียกแม่ดูตอนนั้น
592เนาะค่ะ
มาหลายตัวดอก ตัวใดมักก็ซื้อเอาตัวใดบ่มักก็อย่าซื้อที่ลูก
ค่ะ
แต่แม่นี่ลูกแม่ซื้อตัวนี้ได้
โทรบอกลูกก็สิค่ะ
โอ้ยแม่ก็โทษตัว
ค่ะ
ลูกแม่ก็ยังโทษอยู่
ค่ะ
ตัวนี้เด้อแม่ก็ว่า592 892ยังมันนี่อยู่ไม่ขึ้นในล่ะฝันว่าเห็นเด็กน้อยสองคน แม่ก็เลยไปเอาหรอก
ค่ะ
สองก็บอกว่าสองแล้ว
เพียง
เด็กน้อยเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้แม่วางสี
ค่ะ
คงสุดท้ายจ้า
เพราะว่าคุณยายนี่มาใส่ปุ๋ยนาเนาะก็มาขอเพิ่น
โอ้ยใส่เราหอดคำเราวัดนี่แม่ก็อธิษฐานเพิ่นอยู่
ค่ะ บัดนี้กลับไปนอน ผัดผู้ใหญ่ๆดำๆผู้ชายผู้เก่าเอาเด็กน้อยไปให้เนาะค่ะ
ก็คือเก่า หน่อย
ในความฝัน
เล็กหน่อย
บัดนี้คุณยายเพิ่นก็ฝันเห็นเด็กน้อยนี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิได้เงินค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยแม่ได้ยินแล้ว
ฝันยามใดได้เงินยามนั้นค่ะ
ลูกสิส่งเงินส่งทองมาให้แม่ฝัน คันพันเห็นขี่เห็นเงาบ่ได้เงินดอกจ้า คันเด็กน้อยนี่ไกลไปได้แม่ก็หูบ่ผู้หนึงก็ผู้หนึงส่งมาให้แม่นี่
สิเป็นขวนถงเนาะค่ะ
เออ
ถ้าซื้อเลขก็สิถูกบ่ค่ะคุณยาย
มันก็ถึงตัว แม่ก็ว่าเงินค่าที่ตายก็มีน้ำลายมาปอดเลยลูก
ค่ะ
เพิ่น
มันต้องถือเลขล่ะเพิ่นให้ต้องให้ล่ะ
ค่ะ วันนี้
แม่ขอเจ้าที่เจ้าสร้าง
งวดนี้ก็งวดที่ห้าเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอนเนาะค่ะคุณยาย
นั่นแหละแม่ก็ว่าอยู่ล่ะแม่ก็ขอเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
เพราะว่า 4งวดก่อนหน้านี้เพิ่นก็บ่เคยให้ผิดหวังเนาะค่ะ
บ่เพิ่นก็ตามมุ่งมา่ปรารถนาแล้วแต่เพิ่นฮอดที่หาเพิ่นสิขายหน้าบ่ขายหน้าก็แล้วของเพิ่นแล้วคันเพิ่นบ่อายเนาะ
ค่ะ
คันเพิ่นบ่เพิ่นขายหน้าเฮาก็บ่ได้เอานำเพิ่นได้บัดนี้
ค่ะ
เฮาก็บ่นับถือเพิ่นได้บัดนี้
ค่ะ
เออ
บัดนี้ความฝันของคุณยายนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ยังเพิ่มเติมดอก
ก็ให้คุณยายย้ำตัวเลขอีกรอบหนึ่งแหน่ค่ะว่ามีตัวใดแหน่
โอ้ยย้ำอีกบ่เมื่อคืนนี่ 1211 12ก็ได้ลูก
ค่ะ ค่ะ
13ก็ได้มันไล่กันไปแล้วมันเล็กหน่อยเด้
ค่ะ
992ก็ได้
ค่ะ
892นี่แม่เน้นเลย
ค่ะ
592 15แม่ก็เน้น
ค่ะ
เอาที่ล่ะตัดเอาที่ล่ะ
ค่ะ ก็ให้ท่าน
ก็ได้สิว่า995มันเป็นจังซี่ ปลาหลายหลายเนี่ยสาเนาะ บ่คือบ่มีคลิป
คลิปเก่าเพิ่นสิตามของคุณยายอยู่ค่ะ
บ่
ค่ะ
มันแน่นอนคือกันนั่น
คลิปเก่าไปเอาปลาอยู่สาเนาะค่ะ คุณยาย
เอาแหไปจุ่ม
ก็ได้ลงให้เพิ่นเบิ่งแล้วค่ะคลิปเก่าค่ะ
บ่
เอาเหไปจุ่ม
คือ
ตอนนี้คุณยายก็บ่ได้ทิมแม่นบ่ค่ะ
บ่สิมเลยแม่
เพียงแต่ว่า เบิ่งเพียงแต่ว่า ออกจากแปดสิเคลื่อนเก้าแม่นบ่ค่ะ
เอาบ่เป็นหยัง
ขึ้นแต้มหนึ่ง
แต่มึงบ่เป็นหยัง
มันก็เป็นเลขตัวเก่าสองก็คงที่เนาะค่ะ
อยู่
คือคลิปเก่าค่ะ
คลิปเก่า
ตัวเลขชุดเก่าของคุณยายก็
เออ
มันเข้ากันบ่ได้นี่
854 บัดนี้คุณยายก็ว่ามันเคลื่อนมาเก้าค่ะ ก็เป็น954เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ สำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้เบิ่งก็
มาส่งเด้อ
ให้ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าก่อนก็ได้ค่ะ
แม่น
ตัวนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายของคุณยายไลค่ะ
คงสุดท้ายมันสิจ้าก็บ่เป็นแล้วลูก
แต่ว่าคุณยายก็บ่ทันได้ถิ่มตัวเก่าเนาะ
ค่ะ
บ่
ค่ะ คุณยายว่าเลขเพิ่นสิอยู่ค่ะ
แม่ก็เชื่อความพันแม่คือกันน่ะแม่ก็เขียนไว้คือกันอยู่เฮือนนั่น
ค่ะ
แม่พันจังไดจังไดแม่ก็พันเขียนไว้ตัว
ค่ะ
ค่ะ
มันสิเข้าหรือบ่เข้าแม่ก็บางทีละ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางความฝันของคุณยายไล คุณยายไลเพิ่นว่างวดที่ห้า
คุณแม่พลาดดอก
ค่ะ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้สามตัวตรงๆค่ะท่านผู้ชม
โอ้ ย นั่นสุนมันยังไม่โจโตก็ไปไหวแม่ก็เลยอันนี้ แม่ก็เลยบอกเพิ่นหมดลูก
ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายไลหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันมาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าร่ำรวยลูกเด้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อสาธุให้มันเข้าอยู่ที่หาแล้วครูบาอาจารย์เลยจะที่จะ
สาธุสาธุ
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายของคุณยายไล30เนาะค่ะ
สร้าง
คุณยายไลเพิ่นก็ให้หวยแม่นค่ะท่านผู้ชม แตกมา4งวดซ้อนค่ะ ถืกกันเบิดบ้านค่ะ แสนแตกค่ะท่านผู้ชม งวดนี้คุณยายไลเพิ่นก็ให้โค้งสุดท้ายมาเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยค่ะ ผู้ใหญ่ๆดำๆผู้เก่าล่ะค่ะ เอาเด็กน้อยมาให้เพิ่นค่ะ เอามานอนเฮียงกันอยู่ค่ะ เพิ่นก็เลยแปลตัวเลขความฝันของเพิ่นเป็น 211 12 13 เพิ่นว่าเน้น 92 892 592 15 งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮ่งเฮ่ง ปังปัง กับความฝันของคุณยายไลกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝาก ชื่อนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอก อ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ